ผลงานที่เข้าชิงรางวัลกราฟิกยอดเยี่ยมซุปเปอร์กบจูเนียร์ปี7ภูมิปัญญาหน้าหม่ำโรงเรียนสตรีชัยภูมิจังหวัดชัยภูมิ
แต่เนื้อสัตว์ที่แข็งกระด้างเยอะจนเกรงว่าจะเน่าเสีย จึงถนอมอาหารโดยสับเนื้อสัตว์จนละเอียดร่วมกับตับ ข้าวและเกลือ
ณ ดอนเตาโรงเรียนพนมไพรวิทยาคารจังหวัดร้อยเอ็ด
นอกจากทำให้เตาสวยแข็งแรงทนทานแล้วยังทำให้กักเก็บความร้อนได้นานประหยัดถ่านกว่าเตาธรรมดาได้ถึง 40% เชียวค่ะ
โซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์ส่องไทยโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีกรุงเทพมหานคร
ตามหลักการแผงโซลาร์เซลล์จะทำมุม 15 องศาจากพื้นดิน แล้วหันหน้าไปทางทิศใต้ โดยไม่ให้เกิดเงาจากสิ่งก่อสร้างรอบข้าง เพื่อให้เกิดพลังงานไฟฟ้าสูงสุด
ขันลงหินโรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการจังหวัดสมุทรปราการ
ในอดีตมีชาวบ้านทำขันลงหีบกว่า 100 ครัวเรือน แต่ในปัจจุบันเหลือเพียง 9 คนเท่านั้น ถ้าเทียบจากแรงงานทั้งหมดในประเทศไทยแล้ว ทุกๆ 4.3 ล้านคนจะพบช่างผูกขันเพียง 1 คนเท่านั้น หรือคิดเป็น 0.0000002% ค่ะ
และกินข้าวไทยไปกับโลกโรงเรียนศรีวิไลวิทยาจังหวัดบึงกาฬ
แต่เคยทราบไหมว่าข้าวนอกจากจะทำให้อิ่มท้องแล้ว ข้าวไทยยังให้พลังงานและสารอาหารแก่ร่างกาย
เขาบอกว่าตื่นเต้นจังเลยนะครับ และผลงานที่ได้รับรางวัล กราฟิกยอดเยี่ยม กบจูเนียร์ปีที่ 7 ได้แก่ ผลงานเรื่องณดอนเตา
เชิญเลยครับ
ต้องยอมรับจริงๆนะ
โอ้
ต้องยอมรับจริงๆครับ
น่ารักกว่ามินเนี่ยนของพี่แน่นอนนะครับ
กราฟิกเขานี่สุดยอด ใจด้วยครับ
ยินดีด้วยครับ
ดอนเตานะฮะ พนมไพรวิทยาคารจังหวัดร้อยเอ็ด
สวัสดีครับด้วย
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผม มีเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวจะโทรไปติดต่อพี่ก้านะครับให้มารับไปทำงาน บ๊ายบายกราฟิกยอดเยี่ยม
ขอบคุณครับ
และณโอกาสนี้นะครับก็ขอเชิญนะครับคุณชัยนันท์สันติวาสานะครับผู้อำนวยการฝ่ายบริษัททีวีขึ้นมามอบรางวัลครับ
นั้นฉันก็ได้เจอคำตอบ
ก็จะได้รับโล่รางวัลนะครับสำหรับ กราฟิกยอดเยี่ยมต้องยอมรับว่าสุดยอดจริงๆนะครับกับผลงานกราฟิกของทีมผลงานณดอนเตานะครับ พร้อมด้วยทุนการศึกษามูลค่า 20,000 บาท แล้วก็ทุกคนก็จะได้รับประกาศนียบัตรด้วยนะครับ ขอถ่ายรูปหน่อยครับ
ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกก่อนนะครับ
ได้ไหมครับ
ซึ่งเป็นผลงานที่เรียกว่า
โอ้โหใครดูก็
สุดยอดนะครับ
สมควรที่ได้รับรางวัลนี้ไปจริงๆเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณชัยนันท์สันติวาสานะคัรับขอบคุณครับมา
คร บ
โอ้โหมาคุยกันหน่อยไหนชูมือหน่อยใครเป็นสุดยอดกราฟิกของเรากี่คนครับ
ครับ นี่
คนเดียว
คนเดียวเลยนะครับโอ้โห
โอ้โหทำหมดทั้งเรื่องคนเดียวเหรอที่เห็นอยู่ข้างหลังนี่ทำคนเดียวเลยเหรอ โอ้โหไหนไหนกล่าวความรู้สึกนิดนึงนี่ ไหนทำกราฟิกนี่พูดเก่งครับ ขอบคุณใครก่อนอันดับแรกเลยเหมือนออสการ์ขอบคุณ
อันดับแรกครับขอบคุณ
บอกเลยบอกเลย
ทาง ทีวีบูรพาครับ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีที่ จัด
หายใจก่อนหายใจก่อนหายใจก่อน
ลึกๆหายใจลึกๆภูมิใจเราเหนื่อยมาแทบตายวันนี้เราแบบประสบความสำเร็จแล้วเอาเลย
ที่จัดงานให้ผมได้ทดลองฝีมือในวันนี้ครับ ก็ขอบคุณ ทางอาจารย์ครับที่ช่วย แนะนำ การ
ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรพี่อยู่ข้างขอบคุณอาจารย์แล้วขอบคุณอาจารย์อีก